ข้อดีแล้วก็ข้อควรระวังในการที่จะใช้ meal replacement หรือผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารในการลดน้ำหนักค่ะ ช่วงนี้ก็เห็นมีคนออกมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องว่าเทรนเนอร์บางคนเนี่ยแนะนำให้ใช้ meal replacement ในการลดน้ำหนักนะคะ ก็มีคนเข้าใจแล้วก็มีคนสับสนเกี่ยวกับเรื่องนี้ จริง ๆ แล้วเนี่ยการใช้ meal replacement ในการลดน้ำหนักเนี่ยมันมีงานวิจัยรับรองว่ามันสามารถที่จะช่วยให้คนลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เพราะว่าข้อแรกเลยค่ะ การใช้ meal replacement เนี่ยนะคะมันจะช่วยทำให้คนที่ต้องการลดน้ำหนักเนี่ยสามารถที่จะคุมแคลอรี่ในการรับประทานอาหารได้ง่ายขึ้น เพราะปกติแล้วเวลาเราจะลดน้ำหนัก เราก็ต้องมีการทำ calorie deficit นะคะก็คือต้องกินอาหารให้มันน้อยกว่าที่ใช้ แต่ประเด็นคือหลาย ๆ คนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าไออาหารที่ตัวเองกินเนี่ยถ้ามันเป็นอาหารปกติธรรมดาทั่วไปก็ไม่รู้ว่ามันกี่แคลอรี่ พอเราใช้ meal replacement มันก็จะคำนวณได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ข้อ2นะคะ meal replacement ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีสารอาหารที่มันครบถ้วนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคนที่จะลดน้ำหนักเนี่ยเขาก็สามารถที่จะตัดแคลอรี่ลงได้โดยที่ยังได้สารอาหารครบอยู่ ข้อที่ 3 ค่ะ การกิน meal replacement เนี่ยมันสะดวก เพราะบางคนนะคะก็ต้องบอกว่าถ้าเขาอยากจะลดน้ำหนักเนี่ยบางทีกว่าจะไปทำอาหารที่มันแคลอรี่ต่ำกินเอง หรือว่ากว่าจะไปหาอาหารอะไรดีๆกินเนี่ยเขาอาจจะไปคว้าอะไรบางอย่างที่มันแคลอรี่สูงมากินก่อนแล้วก็ได้ ก็อาจจะทำให้ลดน้ำหนักได้ยาก แต่ตัว meal replacement มันเป็นผง แล้วก็แค่เทลงน้ำนะคะ shake shake ทานมันก็ใช้เวลาแค่แป๊บเดียว การใช้ meal replacement เนี่ยนะคะมันลดเวลาในการตัดสินใจว่าจะทานอะไรดี มันก็จะช่วยลดโอกาสของการที่จะไปหลุดไปเผลอกินอาหารอะไรที่มันแคลอรี่สูงเกินไป อันนี้เป็นข้อดีของการใช้ meal replacement แต่ยังไงก็ตามนะคะ ก็มีข้อควรระวัง ข้อแรกนะคะก็คือคุณไม่ควรที่จะทาน meal replacement เนี่ยทุกมื้อ มันควรที่จะเอาไปใช้ replace บางมื้อเท่านั้น ข้อควรระวังข้อที่2นะคะคือ meal replacement หลาย ๆ สูตรเนี่ยมีไขมันทรานส์แล้วก็มีน้ำตาลสูง ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ meal replacement ในการลดน้ำหนักเนี่ยยังไงก็ต้องเลือกยี่ห้อให้ดี เพราะบางทีแคลอรี่อาจจะต่ำก็จริง แต่ถ้าเกิดว่าน้ำตาลสูง หรือว่าไขมันทรานส์สูงเนี่ยก็ถือว่าไม่โอเคค่ะข้อต่อมาก็คือการทาน meal replacement นะคะอาจจะไม่ไปแก้พฤติกรรมการกินที่มันผิดๆ และหลาย ๆ คนก็ประสบปัญหาว่ากิน meal replacement เสร็จแล้วเนี่ยผอมลงไปแล้วกลับมาอ้วนขึ้นมาอีก ในช่วงที่เราเนี่ยใช้ meal replacement ในการลดน้ำหนัก เราจะต้องฝึกเขาเรียกว่า mindful eating ไปด้วย ให้เราสังเกตว่าจุดไหนเป็นจุดอิ่ม จุดไหนเป็นจุดหิวของเรา และเมื่อเราหมดโปรแกรม meal replacement แล้วนะคะแล้วกลับมากินอาหารจริง ๆ แล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องรู้จังหวะในการกิน ต้องฝึกอ่านฉลากโภชนาการ เราจะไม่เลือกกินเฉพาะอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำเท่านั้น แต่จะต้องมีสารอาหารครบด้วย และต้องมีการทำ self monitoring นะหรือว่าชั่งน้ำหนักตัวเองหรือว่า tracking ตัวเองอยู่บ่อยๆ เพราะหลายคนเนี่ยพอผอมลงไปจากการกิน meal replacement เสร็จปุ๊บนะคะก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยคือเสร็จแล้วจบแล้วปล่อยแล้ว กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมแน่นอนค่ะเวลาที่คุณเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมหรือกินอาหารเหมือนเดิม คุณก็จะสามารถกลับมาถึงจุดเดิมที่คุณเคยเป็นได้เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ meal replacement เนี่ยไม่ใช่ยาลดน้ำหนัก แล้วมันก็ไม่ใช่ยาวิเศษที่จะทำให้คุณสามารถที่จะผอมลงไปแล้ว ไม่กลับมาอ้วนขึ้นอีกเลยตลอดทั้งชีวิตนี้ สิ่งที่คุณต้องทำคือ ถ้าคุณลดน้ำหนักไปแล้ว เราก็จะยังต้องมีการ tracking monitor แล้วก็ยังต้องพยายามดูแลตัวเองอยู่ตลอดไป เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกลับมากินมากกว่าที่คุณใช้ คุณก็จะกลับมาอ้วนได้เหมือนเดิมค่ะ